สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโซเชียลแห่กดไลค์ฮาย อาภาพรพูดถึงผู้ก่อเหตุวัย 14 พร้อมฝากถึงพ่อแม่ทุกคนล่าสุดฮาย อาภาพรนครสวรรค์ได้ออกมาเคลื่อนไหวลงในอินสตาแกรมส่วนตัวระบุแคปชั่นว่าขอพูดนิดนึงเด็ก 14 กราดยิงที่พารากอนวันนี้โดยในคลิปฮายเผยว่ารู้สึกหดหู่ใจจังเลยตอนทำงานก็เห็นข่าวก็คิดว่าเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้รายละเอียดมากมายพอมาถึงบ้านตกใจเด็กอายุ 14 เขาคิดได้ยังไงเอาปืนมาจากไหนแล้วเขามากราดยิงโดยไม่หวังผลเด็ก 14 จิตมีอยู่นิดเดียวนะแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงตอนนี้เข้าใจว่าโซเชียลครอบงำทั่วโลกแล้วแบบนี้มันอยู่ที่องค์กรอยู่ที่ครอบครัวเราเห็นวิธีการเลี้ยงดูของแต่ละครอบครัวก็เข้าใจนะว่าทำงานแต่บางครั้งเด็กเขาต้องการเรียนรู้มันคือหน้าที่พ่อกับแม่ที่คุณสร้างเขาขึ้นมาเพราะเด็กสมัยนี้เขาคิดเองไม่เป็นอยู่แล้วเขาจำจากโซเชียลเขาชอบอะไรเขาก็จะดูอันนั้นเขาชอบดูความรุนแรงเขาก็จะดูความรุนแรงและยิ่งลึกเข้าไปใหญ่เลยเพราะโซเชียลมันมีทุกอย่างให้ดูตอนนี้รู้สึกจิตใจหดหู่มากฉันมีลูกมีหลานถ้าเห็นพ่อแม่ที่โยนโทรศัพท์ให้ลูกฉันด่าแหลกเลยนะมันไม่ใช่มันเป็นหน้าที่พ่อกับแม่ถ้าลูกสงสัยอะไรคุณต้องอธิบายให้เขาฟังแล้วเราจะอยู่กันยังไงถ้ามีเด็กที่ไม่มีคุณภาพแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ